มานะฮะ มีรถเข้าใหม่ครับมาเพิ่งมาถึงครับสดๆร้อนๆเลย นี่ครับ อุดร อะไรนี่ แม่นนท์ นะฮะเป็นรถ สาย 44 นะฮะที่คุ้นเคยก็ผมก็เอาสายนี้ผมก็เอามาหลายคันแล้วนะ คันนี้ก็ใช่นี่ แล้วก็นู่นคันนู้นก็ใช่นะฮะเนี่ยหลังคาแล้วก็ขายไปอีกหลายคันอยู่นะฮะ มานะฮะแรงไม่แรงขอแดงไว้ก่อน คันนี้นะฮะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับรถตำนาน พันอึดเลยพันแกร่งเลยเนี่ยฮะ เป็นรถ โดยสารครับ คันนี้ก็สภาพทรง พวกทรงพวกองค์ประกอบนี่ก็ เสียดายครับน่าเสียดายนะ เป็นรถสายทางที่ยังถอนประกอบการไม่ได้ครับเนี่ย รถ แบบว่า อะไรล่ะเขาเรียก สายทางมันต้องมีรถไปแทนนะครับต้องมีรถไปแทนถึงจะถอนประกอบการได้ เอาก็ลองมาดูครับ ยกมาสดๆร้อนๆเลยคันนี้ มาเดี๋ยวมาดูนะฮะรายละเอียด <coughs> เพิ่มเติมคันนี้ก็เอามาสูงอยู่ นะฮะมาสูงอยู่ นี่ฮะรถก็ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับแต่สำเนา มีแต่สำเนาหน้าเล่มนะ คือผมก็ไม่เอาเล่มอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเล่มมันอยู่กับ อะไรล่ะเขาเรียกมันอยู่กับสหกรณ์นะครับเพราะว่ารถพวกนี้นะมันถอดประกอบการไม่ได้นะฮะผมก็เลยไม่อยากเอานะ ตอนเอาครั้งหนึ่ง นะฮะเจ้าของรถบอกว่า มีคันหนึ่งนะครับบอกว่าจะเสีย เงิน 5,000 แล้วจะถอนได้นะครับพอเสียไปแล้วก็ไม่ถอนถอนไม่ได้เหมือนเดิม นะฮะก็เลยไม่เอาเลยนะฮะเล่มทีนี้ซื้อไปก็ ไม่ถอนเลยนะ เอา มาดูยางครับยางเขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ ยางเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับเป็นยางขอบ14ดันล็อกนะ เขาว่าเปลี่ยนมา 8,000 กว่าบาทนะครับปี 2023 เลยนะ ก็ปีใหม่อยู่นะฮะยางปีใหม่อยู่ เพราะว่า 8,000 กว่าบาท4เส้น ข้างหลังนี่ก็เป็นดันล็อกเหมือนกันนะครับยางก็มียี่ห้อหน่อย นะ ยางขอบ14สวยทั้ง4เส้นเลยมีแม่คานมา1ตัว นะฮะระบบไฟออกหมดนะ คันนี้ข้อก็ หลังคาพวกนี้ผมก็ถอดแยกขายได้นะแต่รถเนี่ยผมยังไม่แยกนะคันนี้ผมว่าจะ ไม่รู้จะปั้นหรือว่าจะ ขายเป็นคันอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะฮะใครที่จะไปปั้นต่อก็ ลองสอบถามได้ครับแต่ถ้าไม่มีก็ผมก็จะเช็คดูนะฮะแต่เบื้องต้นผมก็ไปสตาร์ทแล้วแหละนะฮะเครื่องมัน น่าจะปั๊มนะครับน่าไม่ปั๊มก็หัวฉีดนะครับสตาร์ทติดยากนะครับ พอติดแล้วก็ เวลาเราเร่งนะฮะเร่งปุ๊บ พอเร่งไปปุ๊บเหยียบแรงๆไปแล้วมันจะตัดแล้วก็มารอบต่ำนะครับ ปื๊ดแล้วก็ ปื๊ดแล้วก็ตัดมารอบต่ำนะครับแต่เราไม่ได้ถอนคันเร่งนะแบบว่ามันเป็นยังไงนะผมว่ามันน่าจะเป็นกระปั๊มนะครับ นี่มีผ้าใบด้วยครับมีผ้าใบ นะ เบาะก็สีซีดหน่อยนะฮะรถจอด กระบะก็ มีผุบ้างนะนิดหน่อยนะฮะตรงนั้นนะรถแบบว่าโดยสารอย่างเดียวเลย นะก็จอดตากฝนอยู่ นะอยู่เอามาจากอุดร นะฮะยางสวยครับ ยางสวยเลย เป็นพวงมาลัยธรรมดา นะตัวนี้เป็นปีรถปี442เลยนะน่าจะเป็น Big M ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าหน้าโง่ หน้าโง่ เนี่ย หน้าโง่ ตัดลงอย่างนี้เขาเรียกหน้าโง่ นะไม่รู้ว่าเขา ตั้งชื่อว่าฉายาอย่างนี้ได้มาอย่างไงนะหน้าโง่ผมก็ไม่เข้าใจเขาพาเรียกก็เรียกกับเขา นะฮะแล้วก็มันจะเป็นหน้าโง่จอเหลี่ยมจอโค้งนะตัวนี้เป็นจอโค้งนะครับนี่ จะเป็นจอโค้งเนี่ย จอโค้งก็เป็นลักษณะโค้งอย่างนี้นะฮะ นี่แตร อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรนะฮะ เนี่ย ติดเฉยเลย มันเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ ติดแล้วก็ดับติดไม่อยากติดอ่ะพูดถึงอ่ะ นะฮะ ก็เบาะก็มีขาดบ้างนะเบาะหัวเดียว รถหลายปีแล้วฮะ นะโอ้โหเครื่องรางของขลังเขาเต็มเลยแหละอยู่นี่ อ่ะ ก็ เดี๋ยวแยกขายครับอันนี้ก็แยกขาย รถเดี๋ยวผมเช็คอีกทีก่อนว่ามันเป็นเอาปั๊มหรือว่าหัวฉีดนะฮะ เป็นพวงมาลัยธรรมดา นะ พอเครื่องร้อนแล้วก็สตาร์ทติดยากเหมือนเดิมนะ พอเครื่องร้อนก็สตาร์ทติดยากเหมือนเดิม นะนี่ป้ายเหลืองอุดรเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูมาเจอกันที่ห้วยพึ่งครับมาดูได้ที่ห้วยพึ่ง นะฮะรถคันนี้ เดี๋ยวเอาลงก่อน นะฮะ เดี๋ยวลงดูเครื่องกัน รถยกอันนี้ก็คุ้มแล้วนะ 2 ปีละ ปีใหม่นี่ก็ 2 ปีแล้วครับ ซื้อมา 120,000 นะฮะ ซื้อมา 120,000 ใช้คุ้มละ รถยกแพงนะ ชุดต่อมันก็เป็นหลาย เกือบเป็นแสนอะ แตกไปแล้ว เออ อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูเครื่องก่อน เสียดายครับ เครื่องนี่พอทำได้ แต่ทะเบียนนี่ทำยากครับ นะฮะ รถพวกนี้ รถหัวเดียวนี่คนหากันให้ควักเลยนะ รุ่นนี้นะ พวกไซโคลนพวกนี้นะฮะ เอาวางพี้ก็ได้ตัว น็อตที่หาม โอ้ อย่างงอมรถ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ นี่ครับเครื่อง BD25 ครับ เครื่อง 90 ตัวนี้ อันนี้น้ำมันคือผมไล่น้ำมันดูนะ ว่าน้ำมันมันมาไหม น้ำมันก็ตัวแยกก็มาปกตินะครับ เครื่องแห้งดีอยู่นะครับ เอา ก็เดี๋ยวเช็คอาการครับ ใครจะไปปั้นต่อก็ได้นะ แต่รายละเอียดก็ลองโทรมานะฮะ คันนี้สำหรับบิ๊กเอ็มฝาแดง